น้องเจ็บ เนี่ยน้องจะเป็นแผลเออมันบด มันเจ็บติ หืมบักลาเจ็บตรงไหนลูก อืมมันก็เศร้ามันก็เศร้า น้องจะเจ็บ เนี่ยตรงแผลตรงเนี่ย จะโดนไม่ได้ ปกติน้องก็จะนอนอยู่บนบ้านด้วยกันกับแม่ ประมาณเที่ยงคืนน้องก็จะลงมาข้างล่าง ลงมาชั้นล่าง น้องก็จะมาเดินเล่นแล้วก็มานั่งเล่นอยู่ข้างล่างสักพักน้องก็จะขึ้นไปนอนของเขาเอง แต่เมื่อคืน แม่สงสัยแม่จะลืมล็อกประตูกระจก น้องก็เลยเปิดออกไป ไม่รู้ออกไปตอนไหน แม่ได้ยินเสียง เหมือนรวยขู่อะไรนะเสียงขู่เหมือนจะเจ็บแม่ก็เลยวิ่งลงมาดู พอแม่ลงมา แมวจร เกือบจะเข้ามาในประตูกระจกแล้วล่ะ น้องก็เจ็บน้องกลัวทีเนี้ย คือปกติแล้วแมวที่เราเลี้ยงเราจะเลี้ยงเป็นเลี้ยงระบบปิด น้องจะไม่ได้ออกไปไหน ก็คือถ้าแมวจรมาเจอแล้วสู้แมวจรไม่ได้อะ เพราะรวยๆจะ แม่จะตัดเล็บให้ จะตัดเล็บทำความสะอาดให้จะอาบน้ำให้ประจำ แล้วถ้าน้องเจอแมวจรมาน้องจะสู้ไม่ได้เลย ทีนี้แมวจรมันก็กัดทั้งกัดทั้งข่วน ดีนะ น้องไม่เป็นอะไรมาก เพราะแม่ใส่เสื้อให้แต่เสื้อน้องขาดเป็นรูเยอะเลย น้องก็จะเจ็บที่ขา ส่วนมากจะอยู่ที่ขาแผลจะอยู่ที่ขา ที่จะเจ็บเจ็บโดนไม่ได้ โดนตัวจะระแวง ยังยังไม่ให้ใครอุ้ม เนี่ยค่ะเสื้อน้อง ขาดอย่างเงี้ยค่ะ นี่อีก นี่มีแต่รอย รอยเสื้อน้องที่ โดนแมวกัด นั่นนั่น ขาดหมด เนี่ยค่ะ ด้านหลังเนี่ย ดูดิ ดูดิ ขาดรูหมดเลยค่ะ ยังดีที่มีเสื้อช่วย ถ้าไม่ได้ใส่เสื้อรับรองน้องเจ็บยิ่งกว่านี้อีก รวยรวย รวยเอ้ย สงสารรวยรวยวันนี้ ตรงนี้ค่ะ แผลน้องที่โดนแมว แมวจรกัด วันนี้น้องนอน สงสัยจะเจ็บนะคะ สงสารมากเลย รวยรวย เนี่ยมีจะมีแผลใหญ่แค่ตรงนี้อะค่ะ ช่วงนี้โดนเขี้ยว น่าจะโดนเขี้ยว แมวจร แล้วที่เหลือก็คือ ไม่ไม่ ไม่โดนลึก เพราะจะมีเสื้ออยู่ ใส่เสื้ออยู่ นี่น้องก็จะเจ็บแผล จะนอนอย่างเดียว หืม เจ็บไหมลูก เจ็บไหม เจ็บหรอ เจ็บไหม หืม เจ็บไหม ด้วย
แค่หนูไปจับมันไอไอแมวพี่โอมอ่ะแค่หนูไปจับมันมันยังขู่เลย
มาเร็ว ไปจับมันนะ มันกัดนะ มันไม่ใช่เจ้าของมัน มานอนลูกมา นอนลง เออ เร็วเร็วนอนลง นอนลง นอนลงเร็ว นอนลงเร็ว ด้วย นอนลงเร็ว อันนี้แม่ถอดให้ อ่ะ ถอดออก นอนลงทีนี้
ขอมือหน่อย
น้องเจ็บอยู่
ทั้งตัวมีหกจุดโดนกัดจุดเดียว ใช่ไหม หรือว่าอีกจุดหนึ่ง
แน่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 
เออ กัดอีกแล้ว
นอนลงลูกนอนลง เออ เล่นได้ละทีเนี้ยหายเจ็บละ <laughs> หายเจ็บเล่นได้แล้ว
เฮ้ย กัดเลยแม่กัด นั่ง ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเออ กัดอีกละ ขอมือหน่อย ขอมือไม่ได้ขอให้กัด
แน่
<laughs> เจ็บ แถวข้างในมันเจ็บ
ตอนเช้าเจ็บ ตอนนี้เล่นได้แล้ว